อ้าว ก็ถือโอกาสทักทายสวัสดีตอนเช้าเที่ยวแรกเลยนะครับ ดักงานหน้าหมู่บ้านพระปิ่นสามนั่นแหละนะครับแต่มาได้งานแถวถนนรัตนทิเบศ นะครับ เที่ยวแรกกำลังจะไปรับเขารับงานแกร็บ แกร็บดีดีแกร็บดีดี <laughs> วันดีเขาว่าเขาดีได้วันพอดีด่าเขาได้ยังนี่อ้าวมันก็มีบ้างแหละเนาะเจ้าพอดีข่อยก็ว่าบ่ดีเจ้าดีข่อยก็ว่าดี
เมตรเลี้ยวซ้ายเมื่อถึงทางแยก จากนั้นเลี้ยวขวาเมื่อถึงทางแยก
ออกซ้ายเป็นแหละ รัตนทิเบศ
อีกเก้าสิบเมตรเลี้ยวซ้ายเมื่อถึงทางแยก
สวัสดีทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านนะครับในนอกต่างจังหวัด
ทางแยก
สายบริการทุกท่านเลย
อีกหนึ่งกิโลเมตร
กระเป๋าลากสีขาว ไม่ต้องเข้าหมู่บ้านนะคะ ยืนรออยู่หน้าหมู่บ้าน สีได้ไหมใส่ละกระเป๋าลากสีขาว โอเคคนสวยณเดชน์มารับแล้ว อ้าว โอเคครับผมมาส่งยาย่านะครับยาย่าลงรถแล้วนะครับโอ้ เอาเดินทางปลอดภัยได้อีหลาเด้อ เที่ยวแรกก็ได้สองร้อยกว่าบาทตุนแล้วนะครับ เที่ยวแรก หมูมีค่าทางด่วนเด้อ <laughs> กดเลื่อนส่งไปแล้ว <laughs> สองร้อยสี่สิบบาทอ้าว เที่ยวแรกมันหมานเฮงๆเรื่อยๆสนามบินสุวรรณพงษ์เฮ้ยไม่ใช่ดิดอนเมือง